สวัสดีครับก่อน
ครับดิ ครับดิ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับกันเอาครับ
ครับก่อน
ครับ
ครั
เออ
บ
อาบน้ำกันมา ถูต้นไม้
ไปถูต้นไม้ไปอาบน้ำถูต้นไม้ไม่มิ่งแต่ว่าน้ำไหลไม่ไม่แรงค่ะคุณแม่ น้ำไหลไม่แรงก็เลยจะได้ พ่อปอก็เลยได้ตักเป็นขันเออเป็นคุมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงค
เอาดิไปเลยครับเร็ว
ลสวัสดีครับก่อน
ครับดิ ครับดิ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับกันเอาครับ
ครับก่อน
ครับ
ครั
เออ
บ
อาบน้ำกันมา ถูต้นไม้
ไปถูต้นไม้ไปอาบน้ำถูต้นไม้นะครับคนเก่ง ผมเก่งแล้วนะคะแม่แม่ นี่ผมจะเดินเข้าบ้านแล้วนะครับ จะเดินเข้าบ้าน
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดมือขึ้นคู่
<laughs> เอ้ยถูก่อนนะครับถูก่อนขั้นครับขั้น
ได้อย่างหมด
เอาเอาหางชี้ทำไมลูก หางชี้ทำไมครับ โอ้โหมิ่งตัวใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ หางชี้ตลอดเลยครับหางชี้ตลอด เมื่อกี้ผมเดินมาจาก ตรงหน้าบ้านนะครับ ตรงหน้าบ้านพี่ปุ๊ <laughs> พี่ปุ๊กับแม่น้ำอ้อยนะคะ
บ่าวปุ๊ปุ๊
ปุ๊กับแม่น้ำอ้อย พาเดินเข้าบ้านพร้อมกันหรือพี่ปุ๊จะไปเดินเล่นใช่ไหมคะ พี่ปุ๊จะไปเดินออกกำลังกาย
เขาจะเขาก็เสียมิ่งไปกัน
อ๋อพ่อปอบอกเจ้ามิ่งไปเหมือนกันนะ
เอามิ่งไปกันเฮาแมน
โอ้โห ต้องให้พี่ปุ๊เดินเดินคอยด้วยนะคะ <laughs> มิ่งว่าถามมิ่งก่อน ถามมิ่งก่อนบ่พ่อ <laughs> ถามผมก่อนบ่ <laughs> ผมคันครับผมคัน ถู ถูก่อนเข้าบ้านนะคะ เฮ้ย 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 คุณตาบอกถ้าได้ถูต้นไม้ต้นอะไรเขาได้รีดท้องนะคะ ให้ลำไส้แบบว่าเหมือนลำไส้แบบดีนะคะคุณแม่ รีดท้องตัวเองนะคะ
ตกใจหลายหรอวะนั่นจังได มีคนเปิดมือถือค่ะ ไล่ไปที่ที่ออกมาละ ไล่ต่อรถแจ้งมันไล่ดิ อาชีพ ที่นั่น
พี่ชมพู่จะไปเที่ยวแล้วนะคะ อาบน้ำให้ผมแล้ว เอ้ย เอ้ย ล้างช้างแดงออกนะคะ มิง เอ้ย ผมมักช้างแดงครับ ตอนผมเกิดผมก็ช้างแดง
ดิเจียวมันลงสระ
ฮะ
ลงสระ
เอาผมเล่นน้ำบ่ สิบ่คึกบ่
ไหลอยู่บางแห่ง
ไปให้ผมลงอ่างเลย ผมไม่ได้ลงนานแล้ว ไปพาเปา
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาน้องมิ่งไปลงอ่างนะคะแม่แม่ พาน้องมิ่งไปลงอ่าง ส่วนตัวนะคะ
เอาอาบอาบให้ยังสิถูดีอาบค่อยชั่ว
อืมอืม
น้าพ่อเปา อ่าหาพ่อเปา
คนใส่หลายเด้ คนใช้เยอะนะคะ ช่วงตอนเย็น ตอนแรกว่าจะเอาสายยางมาให้มิ่งนะคะ
กินบุ้งนี่แรงนี่
เอาสายยางมาให้มิ่ง แต่ว่าน้ำไหลไม่ไม่แรงค่ะคุณแม่ น้ำไหลไม่แรงก็เลยจะได้ พ่อปอก็เลยได้ตักเป็นขัน เออ เป็นคุมานะคะ
นะ
เอ้ย โอ้ย ไม่ถูกผมเลยพ่อ มิ่งว่า ไม่ถูกผมเลย สาจังไหนว่าถือผมเลยนี่ จะไปไหน ไปไหนครับ
เดี๋ยวเดินน้ำ
จากแล้วก็แล่นนี่ที่มันนี่นะถามว่าถือได้มันนี่
นี่ <laughs>
ตัวมาค่ะ เที่ยวเฝ้าเฝ้า
ยางพันนี่เหรอ เดินโลอันวนต้นไม้แล้วแม่แม่ดู โสพันแล้ว โสพันต้นไม้แล้ว ดูพี่น้ำพุก็กำลังจะไปเดินออกกำลังกายนะ พี่น้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยนะคะ พี่ปูเดินไม่ต้องผูกคอหรอกไปเลย เดินไปกับคุณแม่น้ำอ้อยนะคะ
สิไปน้ำนองเราแบบนี้
<laughs>
โอ้ คือสิหลายเนี่ย ผู้บ่าวด้วยกัน ยืดค่าผีเนาะ แสดงว่า เออเขามา เขามางานนี้
เสร็จหรือยังอาบน้ำน่ะ โอ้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  โอ้โห ตัวดำแล้วครับ จากตัวแดงเป็นตัวดำแล้วนะคะ แม่แม่ตอนนี้
ดินแดงออกกัน
โซ่กับพันต้นไม้แล้วมิ่งมาทางนี้ลูก หน้าเมาเมาเอ้ย เอ้ย มีแห้ง มีแห้ง เฮ้ย มีแห้งมากเลยครับ มีกะสิมีบหลายแหม มีกะสิมีบหลาย เห็บเหาแม่นบ่มิ่ง เพราะว่าผมทูตลอดมิ่งว่า เอ้ยเอาอีกพออีก ชื่นใจ ชื่นใจ
ดูยางพันมันไปบ่ได้
เอานกขาก็นกขาดีค่ะ ไปไปกินข้าว ออกมา จะพอยังถึงไหม ออกมาเนี่ยเร็ว
ไก่เยอะเลยนะคะ ไก่ โอ้โห ไก่คุณตาเยอะเลย มากินข้าว มากินข้าวแล้วไก่ไก่กุ๊ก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  มากินข้าวเร็ว ไก่เร็ว เยอะเลยนะคะ <laughs> ไก่ บพะบกล้ามา เห็นเรายืนอยู่ตรงนี้ไม่กล้ามานะคะ ไก่ มากิน มากิน มากินข้าว ไป เสร็จหรือยังมิ่ง เข้าบ้านง่ายไหมครับ
เนาะรู้ที่นี่แหละ
เดี๋ยวรับชมคลิปหน้านะคะแม่แม่
พอ ไปขี้ต้มแล้ว
เดี๋ยวจะพาน้องมิ่งเข้าบ้านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมค่ะ เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ค่ะขอว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ